สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม Channel นะครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับค่าย Boeing หนึ่งหกแปดครับผมมาอยู่กับสล็อตค่าย พี จี ครับผมมาอยู่กับวิถีแห่งกิเลนครับผมมามาอยู่กับกิเลนกันครับวันนี้มามาเบิ้งพี่น้องมามาทุน สามพัน ครับผมมาจัดเท่าใดดีเท่าใดเท่าใดเบ็ดสิบบาทครับผมมาเปิดหัวจักหน่อยก่อนครับยังบ่มาครับยังครับใจเย็นๆครับผมเออหั่นนะอืมยังครับมาเนี่ยแม่มันเป็นสูตรจากทั้งร้านครับผม <laughs> เข้าใจบ่ครับมันเป็นสูตรจากทั้งร้านครับผมสังเกตเอาเด้อครับสังเกตเบิ่งดีๆครับมามึงสิมาบ่เอิ้นยากเอิ้นเย็นแท้มาบอกง่ายๆเดี๋ยวให้ตังซื้อนมมาบ่ตาดิโอ้ยน้ออยากมาอยากมาเย็นแท้มาได้แล้ววัยรุ่นมาแม่มาแม่ท่าหยังมาท่าแม่อือเออหั่นน่ะเออหั่นน่ะอืมเป็นไดล่ะมาซื้อไปเลยครับบ่รอแล้วบ่มาก็บ่รอครับมามาได้ลุ้นกันแล้วครับผมมาเบิ่งครับสิเกลือบ่มาได้เวลาจัดแล้วเริ่มแล้วเอ้าบ่แม่นครับพร้อมแล้วก็ไปครับโอ้ยเว้าผิดครับผม <laughs> มาชึงวันครับระบบล่มครับผม <laughs> มาอืมสองบาทครับผมมาเนี่ยเอออีกจักเที่ยเนี่ยนะมาอืม บ่มาครับผม ซ้อมไว้ซ้อมเว้าเว้าไปหนึ่งทีครับผม เออ ยี่สิบแปดบาท เออ พันนะ มาอีกแม่ มาอีก มาอีก เออ จังหวะนี้ จังหวะนี้ บังกรพ่นไฟไปอีกหนึ่งเทีย สวยงามครับผม เออ เค มาแม่ มาแม่ บ่ซื้อสดครับเคครับผม เออ จีก็มาครับผม บ่น้อยหน้ากันเลยครับ อีกเทีย โอ้ย อิหยังครับเนี่ย รางวัลก้อนโตได้ไปสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทครับผม มา ไปต่อครับ โอ้ย มาเนี่ย อื้อหือ บ่มา มา ได้รอบหมุนฟรีไปหนึ่งเทียครับ หนึ่งทีครับ โอ้ย ลิ้นก็รัว มา สองบาท อืม สามสิบแปดบาท เออ สวยครับผม อืม สิบบ่มาว่ะ โอ้ ตั้งหลายตัวแหม บ่กล้าให้เสย โอ้ ได้ไปห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทครับผม เออ ได้กำไรอยู่ครับ แปดสิบเก้าบาท เฮ้ย บ่แม่นครับ โอ้ ผมจำผิดตัวนี้ มันเจ็ดร้อย โอ้ มันขาดทุนตัวนี้ มา ซื้ออีกที มา ซ้ำใจเหงาครับผม เอาคืนสักหน่อย มันสิมาบ่ มาบ่แล้ว มาแน่นอนดอกนี้ อืม เงียบจ้อย สิบ อืม สิบก็บ่มา เคก็บ่มา เออ เคมาแล้ว อืม เหลือแต่ซื้อสดครับผม เคมาแล้ว อิหยังครับเนี่ย อืม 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 คอแห้งครับผม เว้าโดนครับ เว้าบ่หยุดจักทีครับผม บ่เสร็จจักที เอ้า บ่แม่นครับผม <laughs> มา ยี่สิบสี่บาท อืม สามสิบห้าบาทครับผม มานี่เป็นหยัง เออ คิว เออ สิบ อืม อืม รางวัลก้อนโตไปหนึ่งเทีย ได้ไปสองร้อยสี่สิบแปดบาทครับผม มา เออ สองร้อยสี่สิบ สวยงามครับผม มา อีกทีครับ โอ้ย เออ หกสิบหกบาทครับผม มา กำขี้ดีกว่ากำตูด เพราะมันเหม็นทั้งตูดเหม็นทั้งขี้ เอาได้บวกฟรีอีกหนึ่งเทียครับผม อีกหนึ่งที เออ มา แตกให้ได้ไหม เออ หันนะ อีกที อีกที มา อือหือ บ่มามา เอาได้บวกสองรอบครับผม มา เบิ่มใหญ่ๆเนี่ยเป็นหยัง มาเมีย เออ ถ้าหยังมาเถอะแม่ โอ้ รางวัลก้อนโตเป็นหนึ่งที่ครับ ได้ไปสองร้อยเก้าบาทครับผม มา อืม อืม มานี่ ครั้งสุดท้ายแล้วเด้อ โอ้โห อีหยังวะ ได้ไปแปดร้อยห้าสิบหกบาท โอ้ จังใดดีครับ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ งั้นไปต่อกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง มา ยังครับ มา จัด เบ็ดสามสิบไปเลยครับ มา มันสิเกลืออยู่บ่ มาสิได้หมุนกี่รอบได้คูณกี่ตัวครับมา เออ ห้าห้าเป็นสิบครับผม <laughs> มา ได้หน่อยแท้ มันคือสิแตกให้ได้ตังค์อยู่บ่ มา ได้หมุนฟรีอีกหนึ่งเที่ยครับ เอา เก้าสิบเอ็ดบาท เออ อีกเก้าสิบ อืม ห้าร้อยเข้าไปแล้ว อีกเที่ย เออ เสียงสะดุดกันเลยครับผม มาเนี่ยแม่ อีกหนึ่งที อีก เสียงหลบเสียงหายกันเลยทีเดียวเชียว อีหยังครับเนี่ย โอ้โห สาม ได้ไปสองพันสามครับผม อื้อหือ ถึงกับเสียงหลบกันเลยทีเดียวเชียว มา มา อื้อหือ มาเนี่ย โอ้ เทียเดียว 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 เบิดไปครับผม โอ้โห ก็ได้ไป สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับ พอซ้ำนี่แหละครับ พอได้หอมปากหอมคอครับผม ก็อย่าลืมครับผม ค่าย Boeing หนึ่งหกแปดครับผม มีเกมมากมายหลากหลายให้เล่นกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามน้ำด้วยครับผม เข้ามาดูกันเยอะๆด้วยครับผม ก็ มื้อนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับมุ้ย ไปละครับผม